สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็พามาเบิ่งเพิ่นกำลังมุงหลังคา ก็มื้อนี้ก็อาจสิแล้วอยู่ แต่ว่าก็เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเป็นส่วนส่วนครับ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ นี่บรรยากาศหน้าบ้านน้าผม อ่า เพิ่นก็ช่วยกันเฮ็ด ก็ เพิ่นกำลังปูหลังคา เนี่ย บรรยากาศรอบรอบในบ้าน เฮ็ดแล้วเป็นบางส่วน อันนี้ก็เป็นคอกไก่ เพิ่นเอาก็ไว้เลี้ยง เลี้ยงไว้กิน แถวแถวบ้านเรานี่ล่ะครับ นี่บ้านน้าผมครับ อยู่ก็เมื่อสิบกว่าปีประมาณนี้ได้ครับ เพราะว่าปลวกมันขึ้นบ้านครับ ก็นี่เป็นด้านข้างครับ เพราะว่ามันแสงแดดมันย้อนอาจจะบ่ค่อยปานใดครับ อ่า ช่างมันกำลังเฮ็ดหลังคาอยู่ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็ขอกดคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลก์ครับผม ขอบคุณครับ